กรุงเทพมีกี่จังหวัดครับ
กรุงเทพไม่มีจังหวัด
คำตอบที่ผิดครับ กรุงเทพมีกี่จังหวัดคะ
จังหวัดเดียวค่ะ
จังหวัดเดียวถูกต้องครับ เล่นต่อไหมครับ ถ้าเล่นต่อได้อีกซองหนึ่งแต่ถ้าตอบผิดเอาคืนนะ
ได้ค่ะ
อะไรมาก่อน2 3 4 5
1
ผิดครับขอคืน กรุงเทพมีกี่จังหวัดครับ
หนึ่งจังหวัดค่ะ
ถูกครับ ถ้าเล่นต่อได้อีกซองหนึ่งแต่ถ้าตอบผิดขอคืนนะครับ
ไม่เล่นค่ะ
กรุงเทพมีกี่จังหวัดครับ
จังหวัดเดียว
จังหวัดเดียวถูกต้องครับ เล่นต่อไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้าตอบถูกได้หนึ่งซองนะคะ ตอบผิดยึดคืนนะคะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหนูช่วย
อะไรมาก่อน2 3 4 5คะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะครับ ผิดครับ นครรออะไรครับ
รอเรือ
นครรอเรือ ผิดครับ กรุงเทพมีกี่จังหวัดคะ
หนึ่งจังหวัดค่ะ
หนึ่งจังหวัดเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ เล่นต่อไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ มักน้อยค่ะ
กรุงเทพมีกี่จังหวัดคะ
ไม่มีจังหวัดค่ะ
ผิดครับ <laughs> อ่ะให้อีกข้อหนึ่งอะไรที่มาก่อน2 3 4 5ครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ ก็ผิดอยู่ดี <laughs> กรุงเทพมีกี่จังหวัดครับฝน
ก็มีหนึ่งจังหวัดสิ
หนึ่งจังหวัดถูกต้องนะครับ รับซองไปค่ะ ถ้าเล่นต่อได้ซองเพิ่ม แต่ถ้าตอบผิด ยึดซองคืน
เล่นต่อค่ะ
นครรออะไรคะ
รออะไรรอกรุงศรีค่ะ
นครรอกรุงศรีผิดครับ <laughs> ยึดคืน กรุงเทพมีกี่จังหวัดคะ
หนึ่งค่ะ
ถูกต้องนะคะ เล่นต่อหรือพอแค่นี้คะ
เล่นต่อค่ะ
นครรออะไรครับ
รออะไรไม่รู้ค่ะ